สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ เกมต่อสู้เรโทรนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Battle Arena Toshinden 3 นะครับสำหรับเจ้า Toshinden 3 เนี่ยก็จะเป็นเกมในช่วงกลางยุค 90 ค่อนข้างไปทางปลายยุคแล้วครับ ก็ วางจำหน่ายครั้งแรกครับปี 1996 นะครับที่ญี่ปุ่นแล้วก็ปี 1997 เนี่ยเขาก็จะ มาวางจำหน่ายในอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับตามลำดับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับว่าเจ้าเกม Toshinden เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครในเกม Toshinden 3 เนี่ยตัวละครที่เขามีมาให้ใช้แต่แรกเลยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 14 ตัวละครนะครับ แต่ว่าเราสามารถปลดล็อกอีก 18 ตัวละคร ซึ่งก็จะมีตัวละครทั้งหมด 32 ตัวนะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกเสร็จแล้ว ซึ่งคลิปนี้นี่ผมจะใช้แค่ตัวพื้นฐานนะครับ จะไม่ใช้ตัวปลดล็อกนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างนานนะครับ แต่ละตัวนี้ก็คือปลดล็อกประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าปลดล็อกทุกตัวเนี่ย ก็ ขี้เกียจครับบอกตรงๆครับ ก็จะใช้ตัวละครพื้นฐานให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับอันดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Special Move นะครับสำหรับ Special Move เนี่ยเขาก็จะใช้ระบบเดียวกับภาค 2 ก็คือว่านอกจากจะกดเองแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ปุ่ม R1 หรือว่า R2 หรือว่า กดพร้อมกันทั้ง R1 R2 พร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะเซตท่ามาไว้ตามปุ่มนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันเองว่าตัวละครของคุณเนี่ยกดปุ่มไหนออกท่าอะไรนะครับ ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Toshinden 3 นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังคือว่าเวลาคุณกด R1 กับ R2 พร้อมกันเนี่ย ถ้าคุณมีเกจอย่างเกจ overdrive หรือว่าเกจพลังชีวิตของคุณกระพริบเนี่ย มันจะออกเป็นพวกท่าไม้ตายนะครับ เดี๋ยวพวกท่าไม้ตายเนี่ยผมจะพูดในลำดับต่อไป ต่อไปก็จะเป็นของใหม่ของภาค 3 นะครับ ก็คือ Super Move ครับสำหรับ Super Move เนี่ยก็คือการกดปุ่มฟันเบากับปุ่มเตะเบาพร้อมกันนะครับ เขาก็จะทำการใช้เจ้า Zone Bomb หรือว่าเจ้าลูกแก้วสีน้ำเงินเนี่ยที่อยู่เหนือแถบพลังด้านล่างเนี่ยออกมา ซึ่ง ในแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะมี Zone Bomb ให้ 2 ลูกก็คือว่าสามารถใช้ Super Move ได้ทั้งหมด 2 ครั้งต่อการเล่น 1 รอบนะครับ ก็ถือว่ากดง่ายมากๆครับ เพียงแค่กดปุ่มคู่พร้อมกันแค่นั้นเอง ต่อไปก็จะเป็น Overdrive นะครับ Overdrive ก็คือการกดปุ่มฟัน 2 ปุ่มพร้อมกัน หรือว่าปุ่มเตะ 2 ปุ่มพร้อมกัน หรือไม่ก็จะเป็นปุ่ม R1 กับ R2 พร้อมกันก็ได้ครับ ซึ่ง Overdrive เนี่ยก็จะเป็นเกจนะครับ อยู่ด้านล่างของ Zone Bomb อีกทีนึง ก็คือตอนแรกจะเป็นสีฟ้า เพราะว่าพอเวลาที่มันขึ้นเป็นสีแดงกระพริบกระพริบเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ท่า Overdrive ได้ครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายใหญ่นะครับหรือว่า Desperation Move นะครับ สำหรับท่าไม้ตายใหญ่เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้เมื่อหลอดเลือดของเราเนี่ยหรือพลังชีวิตของเราเนี่ยอยู่ใน ระดับต่ำนะครับคือกระพริบจนเป็นสีเนี่ยกระพริบเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายใหญ่ได้ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยทุกตัวก็จะกดเหมือนกันนะครับก็คือหน้าหลังหน้าแล้วก็ฟัน2ปุ่ม พร้อมกันหรือจะกดแบบง่ายๆคือกด R1 กับ L1 พร้อมกันก็ได้นะครับถ้าเกจมันขึ้นเนี่ยมันก็จะใช้เป็นท่าใหญ่ให้เลย ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับพวกท่าไม้ตายต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เราจะไปลองเล่นเกมกันสัก 2-3 ตัวละครนะครับ สำหรับตัวละครตัวแรกที่จะเล่นนะครับเป็นเอจินะครับก็เป็นตัวละครพระเอกของเกมนะครับตัวนี้เล่นง่ายครับเพราะว่ามีไฟบอลนะครับ ซึ่งเอจิเนี่ย ถ้าเรากดฟันเบารัวๆ4ครั้งเนี่ยมันก็จะออกท่าให้นะครับเป็น combo ของมันซึ่ง combo เนี่ยก็จะจบด้วยการยิงไฟบอลนะครับ ข้อดีคือว่าต่อให้คุณฟันวืดเนี่ยมันก็จะจบด้วยไฟบอลอยู่ดีเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ เข้าทำคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างง่ายครับแล้วก็การกดเดินหน้าฟันเบาพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นการ เอาศอกกระแทกเข้าไปแล้วก็สามารถต่อ combo ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเกมภาค3เนี่ยสิ่งที่ต่างไปจาก1กับ2เนี่ยก็คือว่า ตอนนี้มันจะไม่มีการตกเวทีเลยครับมันจะมีกำแพงเข้ามาซึ่ง กำแพงเนี่ยก็ช่วยได้นะครับช่วยในการทำ combo บางท่าอย่างท่าพุ่งไว้ฟันอย่าง AG เนี่ยถ้าใช้กลางฉากเนี่ย คือตัวเราคู่ต่อสู้จะอยู่บนพื้นนะแต่ตัวเราจะลอยขึ้นฟ้าแล้วเราจะตกลงมาเป็นเป้านิ่ง เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการใช้ติดกำแพงครับจะได้คู่ต่อสู้เนี่ยก็จะโดนทุกฮิตอะไรประมาณนี้แล้วก็กำแพงเนี่ยเวลาเราถูกอัดไปเด้งกำแพงเนี่ย ก็จะมี2ตัวเลือกคือการโจมตีชิ่งมาจากกำแพง หรือไม่ก็การฟื้นตัวปกติครับ เช่นเดียวกับด้านบนนะครับด้านบนนี่เขาก็จะมีผนังกั้นเอาไว้ละก็คือว่า สามารถทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลอยขึ้นไปเนี่ยติดผนังข้างบนตกลงมาก็ทำ combo ต่อได้อีกครับ ง่ายๆคือว่าภาคนี้เนี่ยเขาสนับสนุนการทำ combo จากกำแพงก็คือไม่ว่าจะเป็นกำแพงด้านข้างหรือว่ากำแพงด้านบนเนี่ย ถ้าคุณรู้วิธีทำ combo เนี่ยคุณก็จะสามารถ สร้างความเสียหายจำนวนมากได้นะครับในการต่อ combo หนึ่งครั้ง อันนี้จะสังเกตว่าตัวละครที่ผมเจอเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวละครพื้นฐานเลยก็คือตัวละครพวกเนี้ย มันจะเป็นตัวละครเอาไว้ให้เราปลดล็อกนะครับอย่างเช่นสมมุติผมเลือก AG เนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เป็น เลียนแบบนะครับก็คือว่าพวก special move ต่างๆเนี่ยมันจะเลียนแบบ AG มา ซึ่งเราก็ต้องไปมันจะกลายตัวพวกเนี้ยมันจะตัวที่เราเลือกตัวข้ามเนี่ยมันจะไปเป็น sub boss ครับก็คือเราต้องเอาชนะพวกตัวพวกเนี้ยตัวละครใหม่ๆเนี่ยหน้าแปลกๆเนี่ย จนไปถึง sub boss คือต้องเล่นให้จบนะ อันนี้คือนอกจากผ่าน sub boss แล้วก็ต้องไปผ่านพวกบอสใหญ่อีก2ตัวเนี่ยพอจบก็จะได้ตัวละครมาใช้งานประมาณนี้ครับ อย่างเจ้า บังก้าเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของดุกนะครับเป็น sub boss ของดุกอยากได้ตัวนี้ก็ต้องไปเล่นดุกเพื่อให้ได้ตัวนี้มา ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เล่นดุ๊กให้ดูนะเพราะว่า ผมชอบดุ๊กเป็นตัวละครที่ผมชอบรองลงมาจากตัวที่ชื่อว่าโชนะครับ แต่ตอนนี้ต้องเก็บเจ้าบังก้าก่อนนะครับ โดนท่าโอไดเราก็ไป เรียบร้อย ยังไม่ตายก็เวนจริง โอ้ยเกือบปลายดาบ ยังไง ไม่เข้า พลาดแล้วมันเข้ามาใกล้เกินไป โอ้โหเจอท่า ของมันเข้าไปนี่ท่านี้ดีนะ ระยะดีมากเลย โอเค ก็เอจิน่าจะประมาณนี้ครับ คือก่อนจะไปเล่นดุ๊กเนี่ยผมมีข้อสงสัยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเดวิดเนี่ยมันยิงปืนยังไงนะครับผมลืมวิธียิงปืนนะครับไม่รู้กดอะไรครับ หาตามเว็บก็หาลำบากเหลือเกินครับไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนครับมัน หาไม่เจอนะครับใครรู้นี่บอกผมทีครับว่าเดวิดเนี่ยมันเอาปืนยิงยังไงคือผมอยากเล่นเดวิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ ถือว่าเป็นตัวเด่นในภาค3เลยแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือท่าพุ่งเข้าไปจับ ผมจำไม่ได้เลยว่ามันกดยังไง2ท่านี้ยิงปืนกับพุ่งไปจับเนี่ยใครเพื่อนๆคนไหนรู้นะ พิมพ์บอกมานะในคอมเมนต์ในช่องก็ได้ครับ บอกทีว่ามันกดยังไงครับคืออยากเล่นมากเลยแต่ลืมว่ากดยังไงท่า ก็ทำได้แค่เอาเลื่อยปาดไปปาดมาแล้วก็โยนระเบิดครับ โอ้โหนี่ใช้ท่าผ้าเดี๋ยวจะไปเล่นดุ๊กนะฮะเดี๋ยวขอความช่วยเหลือตัวนี้ก่อน โอเค โอเคครับดุ๊กมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ดุ๊กนี่เล่นจนจบเลยนะครับจะได้ปลดล็อกตัวละครออกมา ซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ดุ๊กนี่ชอบเป็นอันดับ2นะครับตัวที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือเป็นบอสนะครับชื่อโชแต่ว่ามันต้องปลดล็อกก่อนครับซึ่งการปลดล็อกเนี่ยใช้เวลานานมาก ก็ใช้ดุ๊กไปก่อนครับไม่เป็นไร ก็สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกแต่แรกก็คือว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเกม Toshinden 3เนี่ยจะแตกต่างจากภาค1กับ2ตรงที่ว่า เขาจะเซตมาให้เนี่ยเป็นการต่อสู้แค่1ยกนะครับแล้วก็ไม่มีเวลา ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเซตมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเล่นนะครับมันก็เล่นสนุกดีเพียงแต่ว่าเกมมันจบไวไปหน่อย ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ภาค1กับ2ไม่มีนะมีแต่ภาค3เนี่ยก็คือว่ามีลูกกรง มีกำแพงทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เรื่องของเวลากับยกเนี่ยที่แตกต่างกัน เอาฮะเดี๋ยวมาเข้าสู่เกมกันก่อน เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยนี่ก็พอก่อน นี่ก็ ดุกนี่ผมชอบเพราะว่าดาบมันยาวนะแล้วก็ท่ามันค่อนข้างไกล เวลาพวกท่าใหญ่อะไรพวกนี้มันไกลมาก เนี่ยดูโอ้โหเป็นไงฮะ แรงด้วยแล้วก็ไกลด้วย คืออาจจะไม่ได้ไกลแบบสุดจอนะแต่ว่าระยะมันค่อนข้างดีอ่ะค่อนข้าง safe นะถ้าเราใช้แบบว่ารู้จังหวะรู้ระยะพวกนี้ โอ้นี่พลาดแล้วโดดเข้าไปหาพลัง ไอตัวลีออนนี่ก็คือ เป็นเอจินะแต่ว่าหน้าตานี่มันก็ค่อนข้างตัวประกอบมากเลย นี่ก็เขาผมก็พยายามจะโดดเสียบนะมันก็ไม่ยอมเข้ามาที ไม่เข้าก็ใช้ท่าใหญ่ไป ปาดโอ้โหหลบได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือว่าเกมโทชินเดนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมต่อสู้3มิติก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่าโดยพื้นฐานการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างไปทาง2มิติมากกว่าคือถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงเกมอย่าง Street EX เนี้ย ก็คือว่ากราฟิกอะไรมันเป็น polygon เป็น3มิติไงใช่ไหมแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันก็คือเป็นการ ยิง fireball กันเป็นการโซนกันแล้วก็เป็นเรื่องของ spacing และเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเจ้าโทชินเดนเนี่ยโดยพื้นฐานก็เป็นแบบนั้นนะถึงแม้ว่ามันจะ side step ได้แล้วก็การ side step เนี่ยมีผลก็จริงในการหลบการโจมตีแล้วก็ หาจังหวะสวนกลับ แต่มันจะแตกต่างจากเกม3มิติเกมอื่นอย่างเช่นพวก Tekken หรือ Bloody Roar ตรงที่ว่า เจ้าโทชินเดนเนี่ยหรือว่าเกมอย่าง Street Fighter เนี่ย อันนี้พูดรวมๆจะได้นึกออกก็คือมันจะมีแค่การโจมตีอย่าง low แล้วก็ overhead ใช่ไหมแต่อย่าง Tekken Bloody Roar เนี่ยเขาจะมี moveset อย่างเช่น บนกลางล่างก็คือ High Mid Low ใช่ไหมแล้วก็ใน move set เขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนระดับได้อย่างเป็น High แล้วมัน Low หรือว่า Mid Mid แล้วก็พวก combo ชุดก็เป็นแบบผสมไปเลยเป็น High Mid Low ยาวๆอย่างพวก10 hit combo อะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมมองว่าโทชินเดนซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์เกมต่อสู้3มิติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบ เกมอื่นเนี่ยแบบเกม3มิติเกมอื่นเนี่ยมันไม่มีอ่ะ คือมันโทชินเดนเนี่ยคือมันค่อนข้างดีเลยคือเป็นเกมที่ใช้อาวุธสู้ด้วย แล้วก็มีพื้นฐานการเล่นเนี่ยมาจากฝั่ง2มิติด้วยแล้วก็ผสมผสานการ side step ออกมา อันเนี้ยผมย้ำนะว่า side step เนี่ยมีผลถ้าเราเล่นกับคนเนี่ยอย่างเช่นเราใช้ท่าพุ่งเข้าไปเนี่ยเขา side ได้เนี่ย รับรองว่าเราเนี่ยหลังขาดแน่นอนครับเขาซัดหลังขาดแน่นอนแต่ก็ ในความนั้นเนี่ยในความ3มิติมันก็มีการเล่น2มิติเป็นหลักก็คือการ spacing การโซนอะไรพวกนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมพูดไปแต่แรกก็คือว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันต่างประเทศเนี่ยอเมริกายุโรปเนี่ยมีความแตกต่างกันก็คือว่าของญี่ปุ่นเนี่ยคุณจะต้องเวลาป้องกันเนี่ยคุณจะต้องกันบนกันล่างเอาเองนะแต่ของฝั่งฝรั่งเนี่ยก็คือ เมื่อคุณกดป้องกันเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งเลือกว่าจะยืนการ์ดหรือว่านั่งการ์ดมันจะการ์ดทั้งหมดตรงนี้ก็เป็นความยากที่มีเฉพาะเวอร์ชันญี่ปุ่นซึ่งผมคิดว่าญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยสนุกกว่าเพราะว่า มันมีการโจมตีทั้งล่างทั้ง overhead ไง ของฝรั่งนี่ผมว่ามันค่อนข้างจะ easy ไปหน่อย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเวอร์ชันญี่ปุ่นครับเพราะว่ามันเข้มดี นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดเกมแบบ เชิงจะบอกเชิงลึกก็ไม่รู้ลึกหรือเปล่านะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังดีกว่า ส่วนการต่อสู้นี่ก็ไอตัวนี้ก็น่าจะ มันชื่ออะไรนะไอตัวใช้หอกมอนโดหรือเปล่ามอนโดหรือมอนโดผมไม่แน่ใจ แต่โดนท่าไม่ตายไปก่อนนะ จริงๆมันเก่งนะไอตัวหอกเนี่ยระยะมันก็ดีนะมีท่าแบบว่ายิงไฟมาจากกล่องด้วยไหนมาระยะมันดีมากนะแต่คอมมันอ่อนนะคอมมันแค่วิว3อะ ก็ลุกผมก็สู้สบายครับก็โชว์ไปหนึ่งที ไม่รู้ว่าต่อ combo ไงครับจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆ combo เกมนี้มันไม่ยากนะ แต่ด้วยความที่เราห่างมันไปเป็น10 ปีก็ มันก็กลายเป็นเกมยากขึ้นมาในการต่อ combo ยังไม่ตายเลยนิดนึงอีก เอาท่าไปกิน เรียบร้อย เดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปให้มันสั้นลงนะก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าอาจจะตัดคลิปให้สั้นลงคงจะไม่ได้สู้ให้ดูทุกตัวนะเพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วก็อาจจะเสียเวลาคนดู เดี๋ยวจบตรงนี้แล้วอาจจะข้ามไปช่วงที่เป็น sub boss ไปเลย อันนี้ก็ดูนี่ไปก่อน ไอ้ตัวหุ่นยนต์นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่มัน น่าจะเลียนแบบไอ้นี่มานะไอ้ตัวปืนอีกตัวหนึ่งอะที่ไม่ใช่เดวิดอะไม่ใช่ดาวิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะตัวดาวิดนี้มันจะเป็นไอ้ตัวโรคจิตถือเลื่อยคล้ายๆกัน โหนี่ดูมันสไลด์แบบนั่งเตะกันแบบไอ้นี่เลย แต่หุ่นยนต์นี่มันเท่กว่าตัวจริงนะตัวจริงนี่คือแบบว่า ไม่เท่อะไอ้ตัวหุ่นเนี่ยผมว่ามันควรจะไปเป็นตัวหลัก ป่าไปก่อน นี่โดนแรงเลยผมนี่ มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับถ้าเธออะไรมันกดง่ายอยู่แล้วภาคนี้ เรื่องความกดง่ายเนี่ยจริงๆเนี่ยมัน พูดยากนะคือกดง่ายเนี่ยมันก็น่าเล่นใช่ไหมใครๆก็เล่นได้แต่ว่า ถ้าเป็นภาคแรกเนี่ยท่านี่กดยากแล้วก็ไม่มีปุ่มช่วยเลยนะ ใครที่เล่นภาคแรกแล้วกดท่าไม้ตายนี่คือบอกได้ว่าแม่งโคตรหล่อจังหวะนั้นนะแบบ เพื่อนนี่คือแบบว่าโหเทิดทูนบูชาเลยมึงกดท่าไม้ตายได้ไงวะ แต่มา2กับ3นี่คือกดแค่ R1 กับ R2 แค่นี้แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายเงี้ยแล้วยิ่งภาค3นี่คือ ปุ่มคู่นี่ทั้ง ต่อยคู่เตะคู่หรือไม่ก็เป็น ต่อยเบาเตะเบาคู่กันเนี่ยออกท่านี่คือแบบมันง่ายเกินไปป่ะแต่ก็เข้าใจว่าแบบบางคนเขากดท่าใหญ่ไม่ได้อะกดแบบภาคหนึ่งเนี่ยมันกดยาก ก็ทำให้คนเล่นได้หลายคนนะเนอะก็แล้วแต่นานาจิตตังแต่ ความง่ายมันก็แลกมาด้วยเสน่ห์ที่หายไปนะ พอภาคหนึ่งนี่คือขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับว่าเป็น ภาคที่กดท่าไม้ตายได้ยากมาก แล้วก็มาเปลี่ยนมันเปลี่ยนครั้งแรกก็ตรงภาค2นะครับว่าเป็นกดง่าย ซึ่ง นานาจิตตังแล้วกันสำหรับผมนี่ยังไงก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมบอกไงก็คือเป็นตัวที่เลียนแบบเดวิดมา เอ้ยแต่ตัวมันไม่มีปืนนะตัวนี้ ก็อ๋อก็คือว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกท่าเหมือนกันใช่ไหม คือผมก็ไม่ได้เล่นทุกตัวนะ ก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไอตัวเลียนแบบเนี่ยมันท่ามันเหมือนกันทุกท่าเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็อันนี้บอกตรงว่าไม่รู้เหมือนกันครับรู้แต่ว่าท่าตัวใหญ่เนี่ยมันใกล้เคียงกัน ปกติเนี่ยดาวิดมันจะมีปืนไง อันนี้มันไม่มีปืนเพราะว่ามันไม่มีไอคอนกระสุนอยู่แต่ที่แน่ๆคือมันตายครับ ซ้ำศพ โอเคครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผมก็ขออนุญาตตัดมาที่ sub boss เลยนะครับก็คือเจ้าบังก้านะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะก็จะเป็นตัวละครที่เลียนแบบมาจากดุ๊กอีกทีครับพวกท่าอะไรก็จะ เหมือนกันคล้ายๆกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีครับเพราะว่าใช้ท่าเหมือนกัน ตัวก็พอๆกันครับดูความใหญ่ของตัวนี้เหมือนกันเลยแต่มันถือโล่มันเอาเปรียบเราอะมันถือโล่ มัน <laughs> โกงเรานี่หว่า ในด้านแบบการแสดงภาพนะไม่ได้หมายถึงตัวเกม เนี่ยคือเรามีแต่ดาบมันมีทั้งดาบมีทั้งโล่นี่มันเอาเปรียบเรา อะไร โอ้ยแทงสิจ๊ะ แทงแล้วปาดจ้ะ ทิมไอ้ท่านี้มันทำ cross up ได้นะไอ้ช่วงที่ผมตัดไปอ่ะ คือผมทำ cross up กระจายอ่ะแต่อันนี้ก็ ทิม โอเคครับ sub boss เสร็จแล้วละต่อไปก็จะเป็นบอสใหญ่แล้ว ยังไม่ใช่บอสใหญ่ไปลองบอสก่อน ซึ่งผมก็ว่าดีนะที่เขา เหลือแค่ยกเดียวเนี่ยเพราะว่าคิดดูถ้า2ยกเนี่ย โอ้แล้วกว่าจะเล่นจบกว่าจะเคลียร์กว่าจะปลดล็อกตัวละครได้แม่งใช้เวลาเท่าไหร่คือมันดีมากๆเลยครับที่มันเซตมาแค่ยกเดียวเนี่ย แต่ option น่าจะปรับได้นะปรับเป็น2ยกได้ปรับเป็นเวลาได้ ก็ ลองไปปรับมาดูครับใครอยากเล่นอันนี้ก็เป็นโชว์นะครับเป็นตัวละครที่แบบผมชอบที่สุดในเกมเลยปกติเนี่ย ผมเล่นเกมนี้ผมใช้แต่โชว์นะก็คือต้องปลดล็อกก่อนอะ ถ้าแบบว่าเล่นกันสมัยก่อนนะผมจะต้องมาปลดล็อกเอาโชว์ได้เลยแล้วค่อยไปเล่นตัวอื่นคือไม่ค่อยได้เล่นจะเล่นตัวนี้เป็นตัวหลัก แต่ภาคนี้นี่ไม่ไหวครับ เพราะว่าโอ้โห คือจริงๆถ้ามันจะปลดล็อกจริงก็ปลดล็อกได้นะแต่ว่าขี้เกียจไง เพราะเราแค่เอาแค่ถ่ายคลิปก็เอาแค่ตัวละครพื้นฐานพอแต่โชว์นี่เท่จริงๆครับยิ่งท่าไม้ตายอีกแบบอลังอ่ะท่ามันอลังจัดอ่ะโอ้ยยิงกำแพงนะโดนกำแพงเข้าไป เอาคืน เก่งกว่าเอจิแบบเก่งมากครับคือเอจินี่ไม่รู้จะเล่นไปทำไมเลยถ้ามีโชว์นี่ แต่อันนี้ผมต้องเก่งกว่าอยู่แล้วครับเพราะ <laughs> ถ้าไม่เก่งกว่ามันนี่ปลดล็อกมันไม่ได้ครับ อันนี้ก็โม้ไปเรื่อยนะ โอ้จับทุ่มไป ปาดโอ้โหเนี่ยท่ามันหลายที่ดี โอ้ยิงพลังเว้ย ต้องระวังอะไรมันใช้ท่านี้มา ท่าไม่ตายรับ นี่ไง นี่ไงนี่ไงยังไม่ทันขาดคำมันใช้อะไรมันใช้โซนบอมอะ โอเวอร์ไดกับไม้ตายใหญ่มันยังอยู่เฮ้ยโอ้ยดีนะมัน ดีนะมันไม่ฆ่าเราจังหวะเมื่อกี้ โอ้โหปลายดาบ <laughs> เกือบไปแล้ว โอเคครับก็ชนะมาได้แบบฉิวเฉียดครับ ต่อไปก็จะเป็นบอสใหญ่ของภาคนี้นะครับเป็น มันชื่อว่าอะไรวะลืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูที่จอก็รู้ว่าชื่ออะไร อาเบลครับเป็นอาเบลนะครับซึ่งไอตัวนี้ผมว่า มันการแต่งตัวเนี่ยเหมือนดีโอเลยฮะดีโอในเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษอะ ดีโอภาค3อะไอ ที่มันถอดเสื้อนอกออกแล้วก็ใส่แต่ เนี่ยใส่เสื้อดำๆเนี่ยสู้โจทาโร่อะ แล้วมันใช้หมัดเปล่าๆนะคือมันใช่เลยคือแค่มันไม่มี stand เนี่ยแค่นั้นเอง ไม่ยากครับอาเบลถึงเป็นบอสใหญ่นี่ผมว่าโชว์ยากกว่าโชว์แม่งครบเครื่องกว่าเยอะ ซึ่งจริงๆ มันมีตัวละครลับอีกนะก็คือว่าเราต้องปลดล็อกทุกตัวละครก็คือปลดล็อก โชว์ด้วยปลดล็อกอาเบลด้วยแล้วก็จะสามารถเอาตัวละครลับอีกตัวหนึ่งมาเล่นได้ ซึ่งก็ไม่ได้เจอในเกมไงต้องไปปลดล็อกเอง มันก็ไม่ได้เป็นบอสด้วย ปั่นเข้าไปครับ คือเป็นไงเหมือนไหมเหมือนดีโอไหมการแต่งตัวลักษณะท่าทางดีโออ่ะมันดีโอชัด อะไรมันจะกิ้งไปไหนของมันวะนี่ไงกิ้งเก่งยังเหรอ บางทีเกมมันก็ง่ายนะท่ามันกดง่ายนี่ก็โอ้ย ไอ้ท่านี้เราต้องใส่หลบ ถ้ากดง่ายบางทีมันก็ไม่ค่อยสนุกอ่ะ แต่ถ้ากดยากเกินไปมันก็ไม่มันอีกแล้วโอ้โหว่าจะติดท่า ดูเปิดระเบิดพลังไอเวน เก่งเกินไปว่า ท่ามันโคตรอลังการ แต่พื้นฐานมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เพราะระยะมันไม่ดีไงมันใช้มือเปล่า มันอลังการตรงท่าไม่ตายอย่างเดียว ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าดีโอของเรา <laughs> อาเบลครับ นี่ก็เคลียร์หนึ่งรอบก็ปลดล็อกตัวละครหนึ่งตัวนะครับใครอยากจะปลดล็อกตัวละครทุกตัวก็ เชิญได้ครับลองโหลดไปเล่นหาโหลดเล่นดูหรือว่า ซื้อเครื่องที่มัน มีเกมนี้มาเล่นดูนะครับใครมีเครื่องแท้แผ่นแท้นี้ก็ดีไปเลยครับโชคดีไป เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นไอ้เจ้าบังก้าให้ดูนะครับว่าปลดล็อกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง แต่จริงๆมันก็คือดุ๊กนี่แหละครับอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย ประมาณนั้น โอเคครับนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวละครที่เราปลดล็อกมาได้นะครับก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะอยู่ข้างๆกับดุ๊กนะครับ ก็คือว่าเราเล่นตัวไหนก็ตัวที่ปลดล็อกก็จะเป็นตัวที่อยู่ช่องข้างๆนั่นเอง ก็เล่นให้ดูรอบนึงนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมันก็คล้ายๆกัน อาจจะมีบางท่านะที่ไม่คล้ายกันอย่างเช่นไอตัวที่ผมบอกอย่าง ตัวที่มันเลียนแบบเจ้าเดวิดเนี่ย มันก็จะไม่มีกระสุนปืนแสดงว่ามันใช้ท่าปืนไม่ได้ผมคิดว่า โดยภาพรวมน่าจะใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้กด เฉียงหน้าต่อยนี่ออกอีกท่านะ แสดงว่าท่าไม่เหมือน จริง อาจจะเปลี่ยนปุ่ม อาจจะอยู่ปุ่มอื่นหรือว่าอาจจะมีบางท่าที่ไม่เหมือนกันก็คือ อันนี้พูดตรงๆว่าก็ผมก็ไม่ได้เล่นครบทุกตัวละครนะคือปลดล็อกก็ปลดล็อกครบสมัยก่อนปลดล็อกครบแต่ว่าเล่นนี่คงไม่ได้เล่นทุกตัวละครก็เล่นแต่ตัวละครที่ชอบ ก็มันน่าจะเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ อันนี้ปกติกดเฉียงหน้าฟันหนักนี่มันจะเป็น พุ่งไปแทงรัวๆนะแต่อันนี้มันกลายเป็นท่าปาดแสดงว่าท่าไม่เหมือนกันครับ โอเคเข้าใจแล้วว่าแตกต่างกันที่ท่าบางท่า ส่วนใครนี่ยังไงเนี่ยใครไม่เข้าเลยเหรอใครไม่เข้านี้ฟันยับนะใคร ใช้อยู่ท่าเดียวท่าปาด โฮนี่เหมือนกันฮะกดเหมือนกัน แล้วก็ท่าคอนี่ยังเหมือนกัน น่าจะมีแค่เฉียงหน้าฟันหนักนะครับที่แตกต่างกัน ท่าอื่นมีไหมไม่ออก เฉียงหน้าเตะไม่ออกหรือไม่มี ไม่เข้าใจเหมือนกันกดเฉียงหน้าเตะไม่ออกท่า ถ้าไม่ตายยังเหมือนกันอยู่ โอ้ย ดีนะมันต่อคอมโบไม่ได้โอ้ยโดนดับเลยจะใช้ท่ามัน กินตลับ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Toshinden 3นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนเคยเล่นเคยยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับยังไงก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับไปแล้วครับ